จากคนธรรมดาสู่อินฟลูเอนเซอร์ดอลลาร์วันนี้ตาอยากจะมาแนะนำในเรื่องของการใช้แบรนด์ของ Amazon ต้องบอกก่อนว่าอย่าหาทำอย่าหาทำดูดีๆ อย่าหาทำนะคะ เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการโดนปิดบัญชี เหตุผลทำไมถึง Amazon น่ะ ไม่ให้เรานะคะ หรือว่าครีเอเตอร์หรือว่าเว็บไซต์หรือว่าช่องทางต่างๆเนี่ยใช้ชื่อของ Amazon เนี่ย เพราะว่า Amazon เขาต้องการที่จะรักษาภาพลักษณ์ของ แบรนด์ของเขานะคะ แล้วก็เขาต้องการการผิดพลาดกับการเข้าใจผิดของลูกค้าหรือสร้างประสบการณ์ที่ไม่ดีของลูกค้านั่นเองเนาะ ดังนั้นเนี่ยคนที่เอาชื่อของ Amazon นะคะ หรือว่าโลโก้ของ Amazon ไปใช้ แนะนำให้รีบลบนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น วันนี้ตาจะมาเล่าให้ฟังค่ะ คือมีคนเอาชื่อของ Amazon นะ ไปตั้งชื่อในช่องทางโซเชียล แล้วเขาก็เข้าร่วมโปรแกรม Amazon Influencer การที่ เราเข้าร่วมเราก็ต้องทำตามกฎเนาะ แล้ว Amazon มาตรวจเจอว่ามีชื่อของ Amazon อยู่ในโซเชียลนั้นๆ ก็มีการตักเตือน แล้วก็มีการปิดกั้นการมองเห็นของสินค้าหรือการโปรโมทสินค้าทำให้ ยอดขายลดลง อันนี้เป็นอีกหนึ่งทางนะคะที่ไม่ควรทำอย่าหาทำเด็ดขาดเนาะ ฉะนั้นใครที่ตั้งชื่อโซเชียลเพื่อที่จะให้เกิดการค้นหาได้ง่าย สินค้าคุณมีการ มองเห็นได้ง่าย อย่าเข้าใจผิดนะ ถ้า Amazon จับได้ มีโอกาสเสี่ยงต่อการปิดร้านค้า ดังนั้นอย่าหาทำค่ะ